ขอพรเทพเรื่องฤทธิ์สถิตที่พระ
ทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอธิบาย วนกาโลยามพระทันตา
ในครั้งนี้นะครับ
นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคุณพระสุขาวโรไทยได้โปรดเมตตา อธิษฐานจิตจุดเทียนชัย ยาโน ธโม โร โกตโร วโร สังโฆ
ยัมปิชังนรภปิตัมปิทุขังสังนางวุฒปาธิปัญญาวุฒปาธิเวชา
สมาระเกสัพระมะเก เม ภิกขเวอิเมจตุโต อริยาปทายสเทวมโน ภะคะวตาธรรมจักเกภุมาเทวะสัทธ
เมสุตังเอกังธรรม
โอหามันเทสิตเวเมภิกขเว อาตกโรมทานโยโกโตโข นวาเทเวนวามะตวาจาตมหาราจิสาทังสุตวาตาวเตงสาเทสวะเตเทวาสาธมโน
เพราะว่าตามกำหนดการก็ เวลา 19 20นาฬิกา19นาทีนะที่เราจะได้ร่วมบุญในการเททอง แผ่นทอง ที่ก็จะ มีอายุให้พรรวมก็จะได้เป็นผู้ที่มั่งคั่งมั่งมี ที่เจริญพระพุทธมนต์ก็ได้เจริญชัยมงคลคาถา แล้วก็จะได้ ร่วม
พรหมาสมหาเทวาอภิลาภาภวัน
ทิยาโม เล สากยา นังนันเทวาทโน เอ วัง ทะเลอปราชิตปัลลังเก สิเสปทวิโต ทะเล ตังสุขโน สุโมโห โต จัสสุเย คังรัมม
จาเรส ปิเส เก สาภาโพ ธรรม ตเปสนา คาตังสุขังกโต สมโหต ยะกัมมังวาจา นันทิวัฒโนเอ